สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Camry 2.5 Navi นะฮะเป็นตัวเบนซินนะครับ ปี 2017 คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 595,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ จัดได้เต็มนะฮะ ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่มา 11,000 กว่าบาทนะ 6 ปี รถสวยมีแต่ป้ายแดงนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ สภาพก็พร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีชนนะพวงมาลัย multifunction cruise control แบ็ก ABS เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีส้ม จอ navigator นำทาง แอร์เป็นระบบดิจิตอล ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ มี navigator นำทาง ปุ่ม push start ภายในก็สวยๆนะครับ เบาะก็สภาพเนี้ยบนะครับ รถประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะเลขไมล์วิ่ง วิ่งน้อยนะคันนี้ 59,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ สนใจนัดดูรถได้ที่เขตบางนานะครับ กรุงเทพโทร 061-443-2829